ฮัลโหลสวัสดี
สวัสดีจ้าพ่อ
หัวจะได้
เอาว่าจังใดจังใดมื้อนี้วันศุกร์ที่พ่อ
อีกแล้ว
<laughs>
ยกหนูปลาเดาเหนียวมาบายกันนะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วพ่อ <laughs> นี่แหละเขาว่าไอ้ตดยังบ่เซาเหม็นอยู่หั่น
คันนี้คันคันที่บ่ได้คันที่รู้ว่าสุกดูปานนี่วะสุกดูปานเดี๋ยวเขาบขามมาบายแหละ
<laughs>
ครับสุก หัวราวเขาบ่ได้เข้าหัน
เอาล็อกเก้าเซียนอีกแล้วพ่อ
แน่เขาหาเก้าบ่
แม่นหาเก้าตรงๆเลยจ้ะ
โอ้คือดีแต่ว่า
โอ้ยได้การอยู่ดิล็อกเก้าเซียนเฮาสวงนี่
เดินดี เดินดีได้อยู่เดินดีอยู่
จ้า
แต่บ่ถอย โอ้ย ฮะ เดินดีก็ดีไปโอ้ยอ่อนซ่อนห้าน้อยว่าหันเนาะ
บ่พ่อ
อันสองแปดออกสองข้าน
จ้า
ออกซ้ำยาเราหกศูนย์ออกสองข้าน
โอ้ยสำพ่อสำพ่อมีคนอัน เอฟ ซี เพิ่นโทรเขามาถามว่าอันผู้เพิ่นให้ฮานอยน่ะเพิ่นให้คู่มือบ่ว่าซั่นคือบ่เห็นคลิปว่าซั่นมื้อนี้ว่าซั่นเด้หนูก็เลยดูบ่ได้เช็คเนาะหนูก็อ่าบ่ได้เช็คฮานอยจักเทื่ออยู่แล้ว โอ
เออ้
สิแม่นเข้าตะพึดตะพือเลยติพ่อ
เว้ยถึงวิ่งเลยวิ่งเลขขากูเขาจะพืชแต่พืชเลย
โอ้ โอ้สำพ่อสำพ่อ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยตามโอ้ยเซียนส่องนี่บ่ได้เช็คหยังเลยนี่
ออกหกศูนย์แล้วก็ยังมาออกหกศูนย์อีก
จ้า
ออก สองแปดยังมาออกแปดสองอีกอยู่มา
อืม
จะดีแต่ว่า
โอ้ได้การอีหลีทั้งลาวทั้งฮานอยนี่โอ้ยบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาช่วงนี้
ก็ยังบอกแล้ว เก่งไม่จะสู้แห้งกันวัน
อืม อันนี้นี่ขนาดพ่อบอกว่าระดับกลางดินี่ยังบ่ทันได้ฮอดอันพุ่งสุดๆเด้นี่ ยังปานนี้หั้นนะ
เออ
<laughs>
เก่งได้แล้วแต่ยังว่าเก่งไม่จะสู้แห้ง
จ้า
นั่นแหละเก่งเก่งลงไปนอกกับมีดวงแต่บ่มี
ค่ะ
เฮงกันว่าบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
จ้าพ่อ
ต้องอาศัยเฮงด้วย
ถูกต้องค่ะ
เก่งและเฮงต้องมา
ดวงนี้มันสำคัญอีหลีเนาะพ่อเนาะ
ว้ายสำคัญตัวเนาะ
อืม
แต่บ่มีดวงกับดวงบ่ดีมันสิได้หยังก็ได้
จ้า
แต่ไปขอสาวไว้เขาว่ายังยกเลิกเนาะ
จ้า
แต่เขาดวงบดีไปขอตาไว้เขายังยกเลิก
จ้าพ่อ
เนี่ยซับซับไก่สีมะขามแห้งล่ะ เออบ่เอาดอกยกเลิกละห่วย ดวงกันว่าดวง แน่นอนครับ ดวงแน่นอนดวงนี่แน่นอนครับเลย
จ้าพ่อ
อืม ถ้าไม่มีดวงก็ ต้องรอดวงซะก่อน
ถูกต้องค่ะ มันต้องมีล่ะเนาะพ่อมันบ่มีผู้ใดดวงบ่ดีไปตลอดดอก
อ้าวคนที่จะดวงไม่ดีมันก็ต้องไม่ดีไปตลอด ปีนี้ดวงไม่ดีก็ต้องรอปีหน้า
แม่นจ้า
นั่นแหละมันจะเป็นสัญญาณว่าที่เออเจ้าที่ดวงดีล่ะเจ้าที่ดีไปตลอดเจ้าจะไปเครียด
จ้าพ่อ
เจ้าดวงบ่ดีเจ้าก็สิบ่ดีไปตลอดเจ้าก็จะวางซ้ำ
แม่นจ้า
เออ แต่น้อยวันนี่ก็ยังมือดีมือบ่ดีเนาะ
ถูกต้องค่ะพ่อ
เออบ่ว่าจะไล่ดวงเลย ไล่ไล่เดือนได้ไล่วันนี่ก็ยัง สลับมือกันลังมือกับงาน เห็นนี่เปิดห้างนี่แหละแล้วมืองานหลาย มือนี่มันมีงานนอนเว้นเล่นอยู่ยังมืออื่นมาเฮ็ดเพิ่นมือ
จ้าพ่อ
แต่กันเนี่ย อ่าเอาสู้เรื่องเล่ากับเล่า
จ้า
น้อยกับน้อย
โอเคค่ะ
วันนี้คาดว่า ออกมุนไม่ปุ้ยอีกแล้ววันนี้
อืมเอาเอาเอามุนอีกมื้อนี่
มุนอีกได้มุนอีกมุนอีกมุนอีกได้
ให้ได้ม่วนอีก เอฟ ซี ก็สิได้ม่วนอีกดีใจนำเพิ่นอยู่
เออม้วนอีกได้นี่มุนเด้อ
<laughs>
วันนี้เด่นวิ่งรูด หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดค่ะ
เออหกกับเจ็ดแล้วจับคู่ให้ มีเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
หกเก้าหกศูนย์
หกเก้าหกศูนย์
อ่าจับสามตัว
ค่ะ
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดศูนย์
หกเจ็ดศูนย์
เออเอาไปสองคู่พ่อ ตัวกัน สี่เจ็ดสี่เก้าเก้าเก้า
สี่เจ็ดสี่เก้าเก้าเก้าค่ะ
เออ เนี่ย ลาวจับคู่นี่ อ่า เดี๋ยวสิเนี่ยไหนเหมือนจะสองคู่
ป้าแสดงว่ามือนี่นี่ ความมั่นใจเต็มเปี่ยมแน่นี่มีเน้นให้พร้อม
เน้นให้ด้วยเจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์สองคู่
เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์ค่ะโอ้คืออยู่พอ
เออ อันนั้น เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์เดี๋ยวจบอ่าให้ฟังให้มันจบตะกอนฟังคลิปนั่น
จ้าพ่อ
เดี๋ยวสรุปไปฟัง
อ่าต้องมีสถานการณ์จริงแน่ๆเลยนี่
เดี๋ยวสรุปไปฟัง ระบาดนี่เก้าเสียน
ค่ะพ่อ
เก้าเสียนก็มีแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์
แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
หกแปดหกเก้าหกศูนย์
หกแปดหกเก้าหกศูนย์ค่ะ
ดูให้ดีเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น หาคนเด้อบาทที่นี่ <laughs> สรุปมาโหลดพ่อหาบ่เจอ
เอากันนี่เด้เลขจับคู่นี่มันคนละศูนย์มาตรงกันเห็นบ่เลยเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เห็นบ่เลยหกเก้าหกศูนย์นี่ต้รงทั้งสี่โตเลยเห็นบ่เลย
โอ ตรงกับอันสูตรเลขลาวกับเลขล็อกเก้าเซียนบังเอิญมาตรงกันบ่พ่อ
แงนเห็นว่าคนละสูตร
อื ม
มาเบิ่งแล้วมันคือลงตัวเดียวกันวะ
นั่นนั่นนั่นอยู่ตรงตำแหน่งเก่าพร้อมตำแหน่งที่มันมักออกพร้อมนี่นี่
เออ นั่นแล้วยังว่า นี่ละฟันเลยมันนี่เจ็ด เลขวิ่งนี่ฟันไปที่เลขเจ็ดเออ
จ้าพ่อ
นั่นแหละเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
อืม
ถ้าเจ็ดแปดนี่ใครชอบก็ซื้อผมเป็นตัวรองไง
จ้าพ่อ
นั่นแหละ สังเกตให้ดีเด้อเลขสามตัวแตกเด้อมันนี้นะ
นั่นเอาเอาสาธุสาธุ
บ่ได้สังเกตจักเทื่อเจ้าของเฮ็ดเลข ถ้ามันออกถ้าเก้าเสียมันออกนี่มันจะเอากะสามตัวพ่วงมันนำเลยเด้
จ้าพ่อ
เพราะงั้นเห็นบ่มันจะเลขตัวเลขตัวตัวหลังมันเนาะมันจะได้สี่ห้าหกเนาะ
ค่ะ
บานมาออกห้าเก้าเห็นบ่ตัวสี่นี่มันเอาขึ้นมาเป็นหลักร้อยเห็นบ่
โอ้ สี่เป็นตัวรองแต่ว่ามันมาอยู่หลักร้อยแทนบ่พ่อ
เห็นบ่ แม่นไปไปหลักร้อยแทนกันวะ
อืม
นี่ถ้ามือนี่ถ้าไปตามเกณฑ์มันนี่ถ้ามันออกเจ็ดเก้าหรือว่าเจ็ดศูนย์นี่มันก็จะเอาหกนี่ไปเป็นหลักร้อยกันวะ
โอ้ สิเป็นหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดศูนย์ทันทีตี
แม่น
อืมเอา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 มาเนี่ยแม่
แต่ถ้ามันมานะ ถ้ามันมานะ
ค่ะ
ขอให้มันมา นี่พอมาอยู่ดอกข้อเรียนมันตรงกันสองสองสูตรนะ
โอ้ยไปแต่แตกกระจายอยู่ดอกมือนี่พ่อส่งอารมณ์ดี
มันสอบมันมาตรงกันสองสูตรเลขสองสูตรตรงกันนี่มันหายากเน้นโมมี่เลย
จ้า อืม
บาดกับเลขเก้าเสียนนี่ถ้ามันกลับกันไปกลับกันมาอยู่ในหันน่ะมันกลับนี่ครับมันคือกันแหละกลับกันไปกลับกันมามันก็มากออกเห็นบ่
ค่ะ
เห็นบ่ว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเห็นบ่มันก็ตรงกันเก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้ามันก็กลับให้เรียบร้อยเห็นบ่
จ้าพ่อ
เนี่ย มันมักเป็นสันเลขซุ่มนี่ก็มันมาสูตรตรงกันแล้วมันอยากออกนะ
จ้า
อามอามไปบ่อยู่เด้
อืมหามไว้บ่อยู่และบาดนี้
ห้ามไว้ไม่อยู่เลย อาไปที่ฮานอย
ค่ะ
ฮานอยก็เด่นวิ่งร่วมสองกับแปด
สองกับแปดค่ะ
อืมมีสองสี่สองหกสองศูนย์
จับคู่สองสี่สองหกสองศูนย์
แปดสี่แปดหกแปดศูนย์
แปดสี่แปดหกแปดศูนย์
กันไปที่สี่หกสี่ศูนย์หกศูนย์
สี่หกสี่ศูนย์หกศูนย์
นั่นแหละ มันลงเรียกครูคือกันมันเขาจะดอกเลขมันนี่มันบ่กระจัดกระจายนะ
ค่ะพ่อ อืม
เลขมันมาแบบหามาลักษณะนี่มันเขาอยู่ดอก
จ้า
อืมพอได้กินอยู่ดอกเอาแต่น้อยไปละไป
อืมพูดนะอุ้ย
เออ
<laughs>
เอาอย่างนี้เอาแต่น้อยไปละไปนี่
จ้าพ่อ
อืม วานบ่พลาดเลย เลขลงตัวอยู่ในลักษณะนี้ว่าว่าคักละ
บุญนะบ่
เออคักละ
<laughs>
เดี๋ยวก็จะกันว่าเสี้ยนเสี้ยนขี่คุยมาแล้ว
ห่วยคุยในถอของเลขเขาอยู่เนาะบ่แม่นว่าบ่เขาแล้วคุยดิ
โอ้ย โอ้ก็คุยไปเพราะนั่นล่ะพ่อได้มวนพ่อได้หัว
จ้าพ่อ
อืมขันบ่มวนบ่หัวหลายมันก็บ่ได้เด้
แม่นจ้า
สิมาให้ให้ให้ทั่วเลขก็สิมาหนาบึ้งอยู่นี่ห่วยเลขมันสิแลนี้นี่
<laughs>
อย่าไปไกลได้เหมือนรอบศูนย์มันสิว่าได้
จ้าพ่อ
เอาเลขทางเรื่องวันนี้มีให้สี่ตัวเด้อ
ค่ะ
ตอบตัวไหนก็เลือกหมุนเอา
ค่ะพ่อ
แต่มันก็มาเข้าตัวเก่าเหมือนเดิมเข้าตัว มันมันมันไปทางเดียวกันไม่เลยเหมือนจะเป็นยังไง
เอาเอาเอาเว้ามาดูพ่อเข้าไปทางใดบาดที่นี่
อ่าสี่ห้าเจ็ดเก้า
เป็นสี่โตเลยแม่นบ่พ่อหางเดียวเลยแม่นบ่
และ แปน
สี่ห้าเจ็ดเก้า
นั่นแหละ
อืม
มันเขาเรียกตัวเก่าวัดนำนะ
นั่นมาเข้าเจ็ดเก้าอีก
เออ
สี่ห้าก็เป็นตัวเก้า
วันมาหามัน เออ ห้าเก้าก็เป็นตัวเก่า
อืม
ห้าเก้าอันที่มีสี่มีห้ามีเจ็ดมีเก้า
จ้า
มันมีตัวมันเข้าตัวเก่าบัดทุกตัวนะนี่
จ้าพ่อ
เออมันมันบ่มีแต่เลขสองมาซื่อๆแต่มีเลขสองมามันก็ครบเนาะ
โอ้เจ็ดมันอยู่อันนี้เนาะเจ็ดมันเป็นเลขเลขล่างหกตัวเนาะ
แม่น บาทค่ามันค่าเกียรมันเต้นใส่เก่าให้จังไดแม่
อืมเป็นไปได้เบิดเลยล่ะพ่อ ให้มันเต้นมาโลดนี่นะโตที่เน้นให้นี่นะ
เออ แม่นบ่ล่ะบาดเนี่ยแต่สมมติว่าอ้าวแต่สมมติว่ามันออกตัวเก่าสิอ้าว มันก็อยู่ได้นี่เด้มันสี่หามันก็สี่หาหาสี่ก็มาออกซ้ำอยู่เด้
ค่ะ
อืมหาเก้าเก้าหานี่ก็ออกซ้ำ
ค่ะพ่อ
อ่ะมันได้มาแล้วมันบ่ค่อยดีเลย
อืม
นี่พวกพวกนี้มันจ้ะ มันก็ทีนี้ทีนี้แต่บักสองนี่คือมาตัวเดียวเดียวโดด
<laughs>
มาตัวเดียวเดียวโดดเลย มาเลขล่างเจ็ดสอง
จ้า
เจ็ดสองนี่ถ้าเจ็ดสองนี่เนาะตามหลักแล้วถ้าเลขล่างมันออกเจ็ดสอง ล่างหกตัวเนาะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะเอามันจะเอาสองออกมันจะเอาเกียรติไปเป็นท้าย
โอ้
สังเกตง่ายๆ เกียรตินี่จะไปอยู่ทางท้ายทันทีเลยเขาจะว่า
ค่ะ
ตอนนี้มันอยู่ทางหน้า พอออกมาแล้วปั๊บมันก็จะเรียนไปถ่ายทันทีเลยอย่างนี้นะเขาจะว่า
จ้าพ่อ
อืมคันเลขซุ่มอ่า โอลาหกตัวลาสี่ตัวยังสินะ ลาหกตัวเนี่ยส่วนมาก ให้ซื้อเอาเกียรติไปถ่ายโลดนะ
จ้าพ่อ
อืมนั่นแหละที่ปัญญาสันนี่สลับกันไปสลับกันมาอยู่ในนี่ว่าจักดอกเลขกันได้ในหน่วยเลขเก่านี่แหละ
อืมก็สิอยู่ในนี่ล่ะในของเฮานำนี่ล่ะ
เออกันนี่ละมันมันมันสัมพันธ์กันเบิดอยู่นะ
จ้า
มาเลขข้างเลือกยังมาลงตัวเก่าอย่างหนักเลขคนละสูตร จะมาติดเจ็ดเก้า โอ้ออกกี่ดอกได้เงินพอ
จ้าพ่อ
อ่ะบ่ได้นอนเนาะ
รถพามาดิพ่อมื้อนี้บ่มีบ่
รถพามาเอาอยู่มันก็ตรงกับเลขทุ่มคือเก่า
เออหันละแห่งดีพ่อเอามาเลย
อืมห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้า
เออ
อืมมันสิออกหาเก้าอีกคือเก่านี่บ่เหรอ คือโพดแท้โอ้สองงวดแล้วบ่แม่นบ่พ่อหาเก้าเก้าหานี่
จะแก บ่มันขางวดอยู่
อ๋ออ๋อมีอันอีกงวดหนึงมากันเนาะพ่อเนาะ
แม่สองศูนย์เก้าเนี่ย
อืม
นั่นเนี่ย มากันไว้ งวดหนึ่ง กันมางวดนี้ครับมันออกมาออกหาเก่าคือกับคือเก่าของกันอยู่ จังไหน มาอยู่รางตีโตจังสิเนาะ
จ้าพ่อ
อืมมันมันยับลงเนี่ยมันครับมันยับลงมาเนาะ
ค่ะ
เอาแน่นอนมาได้ละแต่ว่าออกอยู่ดอกเอาเลขมือแรกนี่ได้ก็ออก
อืมออกแน่นอนล่ะพ่อสองทุ่มครึ่งเขาออกแน่นอน
เออตามความรู้สึกเรื่อยๆเข้านี่เขาแน่นอน
โอเค เข้าตัวเน้นนี่แน่เนาะมักนำอยู่พ่อมื้อนี้
เนาะสามตัวใส่โหลดหกเจ็ดเก้าเว้ย
โอ้ ยถ้าออกมาอีหลีเนาะคือสิโพดสิโพด <laughs> สิไปลี้อยู่ไสล่ะคันสิแม่นปานนั้น
ก็จะบอกไปเสียงวันนี้
จ้า
อุ้มหายหรือวาย มันคาเลยเนาะ เออ ไปใส่แล้วพอเทียนสุราไปใส่ละ อุ้มหายว่าจะห่วยมันคาเลยเนาะ
<laughs>
เอออ่ะ ลองมาอุ้มเบิ้งนักเดี๋ยวพี่ดอก
จ้าพ่อ
เจ็ดสิบสามกิโลอุ้มยากกี่ดอก
โอ้ พาไปยากอยู่ดอกติ
เออเออเออ โอเค เอฟ ซี ทุกคนเข้ามาก็ ให้โชคหมานแล้วก็เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย
ค่ะ
เป็นกำลังให้ทางช่องบ้างทางเซียนบ้าง นั่นแหละพอได้เดินหน้าต่อ
จ้าพ่อ
ถึงไม่ ถึงไม่มีเงินซื้อสมุดปากกาก็ลังกระดาษอยู่บ้านเยอะอยู่
เอาเป็นตะเลียกโตนนะเนาะบาทที่นี่
บ่บอกให้ฟังซื่อๆบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องปากกากับกระดาษ
อ๋อค่ะ
เข้าใจบ่ลังลังน้ำมันเครื่องลังอะไรเยอะอยู่
โอ้หนูสิได้จำมาใส่ตัวนี้ ถ้ากระถ้าเอ่อกระดาษหนูหมดหนูสิไปเอาลังส่งของนี่ล่ะมาเขียนใน
นะ
เอฟ ซี
นั่นแล้วแน่นอนเลย เอ่อตัดเป็นแผ่นๆแล้วก็ เนี่ยเอานั่นคีบไปคีบไปโอ้ยแห้งแข็งเจ๋งดี
จ้า
เออแข็งดีพร้อม
โอ้ยยังฮอดปานนั่นเถอะเนาะเออ
เออหมอลังกระดาษก็ดี ลังกระดาษแน่แล้วก็เอกสารแน่ที่นั่นน่ะมันเบิดดอกกระดาษนั่นบ่ต้องเป็นห่วงเลย
ค่ะ จ้าพ่อ
นั่นแหละอ้าว มันหมานทุกคนทุกคนได้ที่เงินไม่แรงใส่มีเงินใส่ซื้อตัวไหนก็ออกตัวนั้นเลขอยู่ในนี่ออกแน่นอนพากันเลือกเอาเด้อ ลำลำเรื่อยๆเมื่อแรกนี่สองทุ่มครึ่งให้เงินไหลเข้ากระเป๋ากองเอเล่เด้อสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ